เบลล่าราณีเล่าประสบการณ์นัดบอดโอปป้าเกาหลีตอบชัดมีลุ้นเลื่อนสถานะไหม เบลล่าราณีเล่าประสบการณ์นัดบอดกับโอปป้าเกาหลีตอบชัดสถานะหัวใจตอนนี้เป็นอย่างไร เปิดใจรับหนุ่มคนใหม่หรือยังพร้อมเผยเรื่องฝากไข่เตรียมพร้อมเพื่อทายาทในอนาคตแล้ว เรียกได้ว่าเป็นนางเอกที่เฉิดฉายในวงการบันเทิงตลอดปีเลยก็ว่าได้สำหรับนางเอกสาวแห่งช่องน้อยสี เบลล่าราณีแคมเปญที่งานหนาแน่นจนไม่เคยหายหน้าไปไหน ถึงอย่างนั้นก็มักจะถูกนักข่าวแอบถามสถานะหัวใจเสมอว่าสวยขนาดนี้จะมีรักครั้งใหม่ตอนไหน เพราะสาวเบลล่ามีข่าวลือกับดาราหนุ่มและไฮโซบ่อยเหลือเกิน แม้ว่าเธอจะปฏิเสธแต่แฟนๆ ก็ลุ้นอยู่เป็นประจำว่าใครกันนะที่จะได้เบลล่าไปเป็นแฟน ล่าสุดเบลล่าราณีออกมาเล่าประสบการณ์นัดบอดกับหนุ่มเกาหลีครั้งแรกในชีวิตในรายการสามแซ่บพร้อมตอบกันอย่างชัดๆเลยว่าสาวเบลล่าคนนี้เมื่อไหร่จะมีแฟนสักที เมื่อไหร่จะมีแฟน เบลล่า ที่เกาหลีเป็นปกติของเขาที่จะมีการนัดบอดซึ่งการนัดบอดไม่ใช่ว่าจะต้องคุยกันเป็นแฟนกัน จะเป็นเพื่อนกันก็ได้มีวันหนึ่งที่มีโอกาสไปเจอออนนี่แล้วออนนี่ก็ถามว่ามีแฟนหรือยังก็บอกยังไม่มี เขาก็บอกต่อว่าเนี่ยมีเพื่อนฉันคนหนึ่งกำลังจะมาเลย เขาโอเคเลยนะ เผื่อคุยแต่ยูไม่ต้องซีเรียสนะเป็นเพื่อนกันได้ นั่นเป็นประสบการณ์นัดบอดครั้งแรกในชีวิตเขาก็มาไม่ใช่เขามาเพราะว่าเรามาแต่คือจริงๆ เขาจะมาอยู่แล้วก็มีเพื่อนๆอยู่ด้วยไม่ใช่ไปเจอกันสองคนเจอกันก็คุยกันถามกันว่าเป็นใคร อะไรยังไงทั่วไปวันนี้ก็เป็นเพื่อนกัน แล้วเมื่อไหร่จะมีแฟน เบลล่า เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นก็คงต้องแล้วแต่พรหมลิขิตเรื่องฝากไข่ที่เก็บไว้เบลล่าคิดว่ายังไง ฉันต้องมีลูก เบลล่าเอาไว้เผื่อก่อน แต่ว่าตอนนี้ต้องหาก่อนไหมก่อนไปคิดเรื่องนั้นมันข้ามสเต็ปไปหน่อย